พี่น้อง
อ่า
เขาสิมาเอาห้างหมิมครับ ใครเลยจอยมึงได้
มีดมีดอยู่ไหนเอาขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนมันบ่เฮ็ดอะไรดอกขึ้นไปก่อน บุรีบุรีบุรี ไอ
มีดเราบอมีดนี่
เออมีค่อยยื่น
นี่ครับพี่น้องห้างหมิมครับ
บอสิสิขึ้นไปเนี่ยนี่ให้มันจับดามเอา
งูไม้รังใหญ่อยู่ไหม
ก็ ก็รับดีๆเลย
กวดสูงเมื่อปะไดอ้าวปีมึงหรอก
เอาเขาไปใกล้ๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
อย่าบังคนข้าง
เดี๋ยวกูหา
หาอะไรสูงขึ้นไปนี่
นี่ดิ
มาเกาบอกงานกตีลังมันเลย
เก้า
เอามือปัดเอา
ไอ้เก้า
เอาเอาเอามีดเอามีดเสียบนี่
รับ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  เสียบจังไหน
นี่นี่เอาดาบมันเสียบลง
เออว่ะ ไปไปสูงขึ้นไป
<laughs> ไม่อย่าต้องแต่หัวกูได้ <laughs>
เฮ้ยมันคือเป็นอะไรเรา เกาตีละ เอาดิ
หลังสวยงามเติบ ไปไปไป
หวานเจี๊ยบเลย
กูอยากได้ใหม่หักลงอ่ะ
เอาเขาไปใกล้ๆเอาเขาไปใกล้ๆ เขาไปใกล้ๆก็
เอ อ
เออจะใส่
ตัดมาเลยเก้าเก้าเก้าขยับกิ่งไม้เลย
เมาเลย
อย่า
ยาวโผงกูผีเล่น
<laughs> ลงชื่อนี้แน่นี่ ชื่อนี้แน่นี่
มึงเป่าบ่ถือ
มีคน
เราเรียวคูสิมา
คน
โอ้ยพ่อเราพี่เอ้ยมันตายห่าแล้วนะ
เอามือขยำมันออกดูปั๊บมันออกนะ
ปัดออกปัดออก
ตัดออกพ่อพ่อพ่อตัดตัดตัดเลยตัดเลย
เอาเอามือปัดออกก่อน เออนั่นแหละเขี่ยมันออกเลย
โอ้โห
เขี่ยมันนี่โอ้ยกูคนเดียวกูขึ้นเลยเลย โอ้ฮักซะนะ ทำไมไอ้ดักอูด
โอ้เร็ว
เมาแม่งดิ
อยู่ดอก
ๆมันสีเศร้าเมาเดี๋ยวมันก็ตอด
เออเร็วๆ
มันอยู่งานไหนดูงานให้ดีขันงานหน่อยอัพลงมาทีเดียวเลย
งานหน่อยงานหน่อยมันอยู่งานหน่อย
กูกูเล่นงานใหญ่เลยเด้
งานหน่อยงานหน่อย
เออกูจะออกนั่น
โบมันสีเศร้าเมาคนแล้วน่ะ
เกา
มึงตัด
ซับมันหน่อยอ่ะ อันใหญ่เป็นจีฮัก เร็วๆไปเยเลียมสิมา
งานใหญ่งานน้อยมันไกล
เออก็ยอมไป
เออ
ซ้ำงานใหญ่ลงมาหลวหันสักส้นตัดอ่ะ
นะครับ คนมาให้กำลังใจครับ
คือจับจังไงเด้อ
มันเสียงดัง
ดีครับจ่าครับ
ยืดยืดเอาเอาหนาพอออกไปทางนั้น ไปทางนี้เร็วๆ
เร็วๆอย่าท้อกูถ่ายคลิปแล้วสามนาทีล่ะ
เอาตัดงานหน่อยเร็วๆคนมันสีเศร้าเมาอุ้ย
มันต้องเมาเร็วลูกพี่เอ้ย
กระเป๋าตัดตัดงานหน่อยทีมลงมา นี่นี่
ลูกวิ่งทันบ่
ท่าน
ทันน่ะ มือที่ท่าน
มึงไงที่ท่านเหรอ
บกูอีกได้กูกูถ่ายคลิป
เออท่านอยู่หรอกบ่เป็นหยังหรอก
บ่มันบ่ตอด
มาต่อแต่คนทางใต้เลี้ยว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตัวมันออกเคลียร์ตัวมันออกเลย เคลียร์ตัวมันออก
เอาต่อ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 เลย
เออเอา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 
เอาอีก
เอาต่อเลย
เร็ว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 
เอาอีก
เอาอีก
เร็วๆ
โอ้ย
กูขึ้นไหนกูขึ้นเลย
เก้า
โอ้เร็วเร็วติเดี๋ยว
เร็วๆแม่งกูเต็ม คลิปมันสิจบก่อนนี่นะ
มึงจะตัดรังมันแตกทีละ
ตัดโอ้
ตัดเลย
ตัด
ตัดเลยนั่นน่ะ
ตัดงามันน่ะ
งานมันอยู่ไกลลูกพี่
ต้องงาหน่อยเลย
เออกระตัดโลด
มึงเอ้ยต้นไม้อย่างเทืองไปมึงไปอยู่เทืองมึงไปย่องอยู่เทืองล่าง
โอ้ยสำนีที่บันไดจีเด็ดไปเสียหนังไงเนาะ
อยู่ไอ้สูงกว่าล่างอยู่ไอ้สูงกว่าล่าง ตายหายหาย
ปีนเข้าไปอีก อยู่ให้สูงกว่าลัง บักโอ้
นั่นแหละตัดกิ่งนั่นแหละกิ่งนั่นแหละ
นี่นี่
บอแม่น
นี่
เอออันนั้นแหละลงมาโหลด
เออ
บ่ได้มันต่องานนี่ไปเลย
โอ
นั่นล่ะก็ตัดไป
้
สิตัดหาตัด
เออเอาเลยเอา
สารไหนนอยชีเวล
ลูกยังดัง
เดี๋ยวทางคุยเลยอันนั้นดังพออีกมึงมีคนได้ยิน
เอาเร็วเร็วเร็ว เขาสอนมันตีอยู่ไม่ได้ยินดอก
ลุยต่อลุยต่ออย่าท้ออย่าท้อ
โอ้พี่น้องเอาไว้มาเบิ่งตอนนั่นนี่เด้อ
กูเขียล่างมันออกเลยเด้
เอออย่าเห็นมันขาดที่ไรเย็ดล่างให้มันล่างมันอยู่ซื่อ มีหนามมันเนาะ
เออตัดหมดแหละตัด
พอเป็นห้างหลัง
ตัดออกตีล่า
กว่าดึงงาเลยดีกว่า
ตัด
ตกแล้วตกแล้วเอาติดอีก
เขย่าเขย่าเขย่า
น้ำหวานมันล่ะ
เขย่า
น้ำมันตกมาอยู่นิดหนึ่ง
น้ำหวานบ่มี
เอา
เอาลังมา
เอาเอามาดูก่อนเร็วๆไปเสียคลิปทิ้งสื่อ
โอ้ยแมว
<laughs> อุตส่าห์ถ่ายคลิปไปตั้งนานแล้วเว้ย โอ้ยพี่น้อง
ห่างๆไว้เหรอ
มีอะไรกูแดกเนี่ย โว้ยมีเนื้อให้กัดอยู่
เรื่องไม่ได้
โอ้ยพี่น้องไหนมาดูดูปอน
เฮ้ มันมีให้กินอยู่นี่
เฮ้ยนี่ดิ
หวานหวาน
เนี่ยเนี่ย
มันเจี๊ยบเลยลูกมัน อืม
เข็มปิด
แม่ของกู
โคตรมัน
แซ่บแซ่บแซ่บ เซียนแกบ